สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอวิธีการเขียนโปรแกรมบน Board Raspberry Pi นะวันนี้ก็ใช้ Board Raspberry Pi 2 ในการเขียนโปรแกรมในครั้งนี้นะครับสาเหตุที่ต้องใช้ Board ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่า Board Raspberry Pi 4นะครับอยู่ในกล่องที่ได้ทำการประกอบแล้วก็รีวิวไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมันรื้อยากนะครับก็เลยต้องใช้ Board ตัวนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะใช้ตัวนี้นะ Raspberry Pi Zero นะครับแต่ว่าช้าเกินนะครับผมไม่สะดวกต่อการทำคลิปนะผมก็เลยใช้ Board ตัวนี้แทนแล้วก็ที่จะนำเสนอในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเขียนโปรแกรม Python นะครับเพื่อ เชื่อมต่อกับตัวอันนี้นะครับเป็นหน้าจอ OLED นะครับก็เป็นหน้าจอที่เชื่อมต่อกับตัว Board ผ่านการเชื่อมต่อ I2C นะครับอันนี้ก็ขอโฟกัสชัดๆนะครับอันนี้สีของตัว display อาจจะในคลิปอาจจะดูเพี้ยนๆนะครับอันนี้เป็นหน้าจอสีฟ้านะครับผมแต่หน้าจออาจจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับก็คุณภาพของกล้องที่บันทึกอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับผมอาจจะประมาณนี้นะครับก็ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบ OLED นะครับตัวนี้ใช้รุ่น SSD 1306 นะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับก็ราคาก็ไม่กี่สิบบาทนะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับพวก Board Arduino ก็ได้ Board ESP 8266 ESP 32อะไรพวกนี้ก็แล้วก็อันนี้คือ Board Raspberry Pi นะครับก็เราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรม Python เพื่อที่จะแสดงผลออกมาที่หน้าจอได้นะครับก็เดี๋ยวจะแนะนำนะวิธีการลงพวกซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนะเพื่อให้เราเขียน Python ที่จะ control ตัวนี้ได้นะครับเราก็จะเอาตัวอย่างมานำเสนอให้ดูครับว่าการทำงานอะไรเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูวิธีการทำงานของมันว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะครับต้องเซตอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ ครับก่อนที่จะไป setup อุปกรณ์อะไรก่อนในนั้นนะครับก็เราต้องมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆก่อนนะครับก็คือในส่วนของตัว Board OLED นะครับก็คือตัวที่เป็นหน้าจอ OLED SSD 1306 นะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือในเว็บไซต์ที่ผมมันยกตัวอย่างมาเนี่ยเขาก็มีตัวอย่างวิธีการต่อนะอันนี้อาจจะไม่ตรงกันกับตัว Board ที่ได้มานิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะพูดไปนะครับก็เนื่องจากตัว Board ของหน้าจอ OLED เนี่ยมันเป็นการเชื่อมต่อแบบ I2C นะครับก็ตัวที่ต้องเชื่อมต่อก็คือจะเป็นพอร์ตอันนี้นะครับเป็น SDA SCL นะครับในนี้ครับพอร์ตช่องที่3กับช่องที่5นะครับแล้วก็ต้องเสียบไฟเลี้ยงนะครับผมใช้ไฟเลี้ยง 3.3 โวลต์นะครับคือเสียบที่ช่องที่1แล้วก็ ground นะครับที่ช่องที่6นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้น insert นะครับให้นะครับในส่วนของ ตัวหน้าจอนะครับเขาก็จะมีเป็น label ระบุไว้อยู่นะครับว่าใน ขาที่ต้องเชื่อมต่อกับหน้าจอเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะมีหน้าจอเนี่ยเขาจะมีเขียนเอาไว้นะว่าขานี้นะเป็นเชื่อมต่อกับอะไรนะครับอีกขาที่2เชื่อมกับอะไรอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็เรามาเชื่อมวงจรกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูวงจรในการต่อกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ โอเคนะครับก็หลังจากที่เราได้ดูในส่วนของวงจรอะไรแล้วก็เซตอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะเขียนโปรแกรมมาถึงตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะต้อง set up ตัวโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับผมโดยใช้Python นะครับผมแล้วก็ต้องใช้คำสั่งครับ sudo นะเว้นวรรค apt เว้นวรรค install python -smbus เว้นวรรค i2c -2 นะครับผมก็เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้แล้วเสร็จแล้วก็กด enter ลงไปนะครับใน2ตัวแพ็กเกจตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องมือในการเขียนโปรแกรม Python นะเพื่อสื่อสารครับตัวช่องต่อ I2C นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับก็เราจะต้องไปเปิดในฟังก์ชัน port I2C ที่ Board Raspberry Pi ก่อนนะครับก็มาที่ตัวเมนู Raspberry Pi นะครับไปที่ Preference แล้วก็ Raspberry Pi Configuration นะครับผมอันนี้แล้วก็มาที่แท็บ Interface นะครับผมแล้วก็ติ๊ก Enable ที่ I2C ตัวนี้นะครับติ๊กเปิดแต่แล้วกดโอเคนะครับผมก็จะต้อง reboot เครื่อง 1 ครั้งนะครับเพื่อให้การเซตค่ามีผลนะครับผมก็หลังจากที่ได้ reboot มาแล้วนะครับผมก็ติดตั้งอะไรมาเรียบร้อยก็ในเบื้องต้นนะครับต้องใช้คำสั่งนี่ครับ i2c detect -y นะเว้นวรรค1นะครับเสร็จแล้วก็กด enter ถ้าเรามีการเชื่อมต่อที่ถูกต้องนะครับมันจะขึ้นอันนี้ขึ้นมานะครับเป็นตัวเลขที่อยู่ในตรงขีดๆตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมแต่ถ้ามันไม่ขึ้นเลขอะไรมาเลยเป็นขีดหมดเลยแสดงว่าอาจจะต่อผิดนะครับอาจจะต้องตรวจสอบวงจรให้ดีนะครับว่าเราสลับสายหรือเปล่านะครับไฟเลี้ยงเสียบถูกไหมสายใช้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ต้องเช็คให้ดีนะครับแล้วก็ตัว Board OLED ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้น 3C ตัวนี้นะครับเหมือนที่ตัวอย่างนี้นะครับอาจจะขึ้นเป็น 3D หรืออาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมก็แต่ถ้ามันขึ้นหลายอันเนี่ยก็อาจจะต้องดูว่าเราเสียบผิดช่องหรืออะไรหรือเปล่านะมันอาจจะรวนอะไรอย่างนี้หรือตัวหน้าจออาจจะมีปัญหานะครับผมสาเหตุที่ต้องดูตรงนี้เพราะว่าเราต้องการค่าตัวนี้นะครับอันนี้คือเป็น address ของตัวหน้าจอนะครับที่จะต้องสื่อสารกับตัว Board นะครับผมเราจะต้องไปทำการเขียนโปรแกรมต่อไปนะครับโปรแกรมที่เราจะมาเขียนตัวนี้นะครับคือใช้โปรแกรมที่ติดมากับตัวระบบปฏิบัติการ Raspbian นะครับชื่ออันนี้นะครับผมตอนนี้ Python IDE นะเปิดขึ้นมาก็จะขึ้นหน้านี้นะก็หลังจากที่สแกนนะตัว address แล้วนะครับเราจะต้องเพิ่มในส่วนของ library ของตัว Python นะครับกับตัวหน้าจอนะครับผมเราจะต้องใช้คำสั่งตัวนี้นะครับผม sudo เว้นวรรค pip 3เว้นวรรค install เว้นวรรค adafruit นะขีด circuit python ขีด sd 1306นะครับผมเสร็จแล้วกด enter อันนี้นะครับก็จะเป็นการสั่งติดตั้งตัว library หรือตัวชุดคำสั่งที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัว หน้าจอ OLED ชุดนี้ตัวนี้นะครับผมนี่ครับก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราก็เปิดโปรแกรมเขียน Python ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็ผมก็มีตัวอย่างไว้ให้นะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ GitHub นะครับที่เป็นแหล่งเก็บตัวโค้ดของตัว library ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับผมซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนที่เรียกว่า example นะครับผมก็เป็นตัวอย่างเราก็สามารถที่จะลอกเอาตัวอย่างของเขามานะครับเพื่อจะเปิดดูได้นะครับอันนี้นี่ครับเป็นตัวอย่างโค้ดง่ายๆของเขานะครับผมก็เริ่มต้นก็เอามาเลยนะนี่ครับเสร็จแล้วก็เราก็มาวางไว้นะครับผมอันนี้เนี่ยเราก่อนที่จะไปต่อนะครับเดี๋ยวก็อธิบายเบื้องต้นนะอันนี้ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันของ library อะไรเข้ามานะครับเป็นนำเข้าฟังก์ชันเข้ามานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเซตเริ่มต้นนะครับของตัว bus I square C นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการประกาศนะครับฟังก์ชันของตัว library ของหน้าจอ OLED อันนี้ในตัวอย่างเนี่ยคือมันต้องใช้ของเขานะครับซึ่งมันอาจจะไม่ work นะครับผมก็เดี๋ยวแนะนำให้ใช้ฟังก์ชันที่อยู่ในคอมเมนต์ตัวนี้จะดีกว่านะครับผมนี่ครับใช้อันนี้นี่ใช้อันนี้แทนนะครับผมอันนี้เนี่ยตัวที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นหน้าจอความละเอียด 128 คูณ 64 นะครับผมเราต้องใส่ให้ถูกนะเป็น I square C นะ I2C ตัวนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็น address ครับหรือเป็นตำแหน่งของตัว bus I square C นะครับซึ่งเราก็เอาค่าที่ได้มาจากการสแกนตัว detect มาเนี่ยซึ่งในตัวอย่างคือ 3C นะครับผมเราก็ใส่ตัวนี้ก็เป็น 0x3C นี่ครับใส่ไปเลยนะครับผมสองคำสั่งนี้นะครับจะเป็นคำสั่งในการล้างหน้าจอในกรณีที่มีการเปิดอะไรขึ้นมาแล้วแบบหน้าจอมันขึ้นลายขึ้นเละเทะอะไรก็ไม่รู้นะสองคำสั่งนี้ก็เป็นคำสั่งในการล้างหน้าจอนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งในการพอดจุดอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูผลลัพธ์กันว่าไอ้สามคำสั่งนี้มันคืออะไรนะครับก็เสร็จแล้วก็กด save นะครับผม save แล้วนะแล้วก็กด run นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ว่ามันมีหน้าตาในการทำงานอย่างไรนะซึ่งผมก็ได้ทำการถ่ายวิดีโอเอาไว้แล้วนะครับว่านี่ครับผลลัพธ์ก็จะเป็นลักษณะเป็นจุด3จุดอย่างนี้นะครับขึ้นมาที่หน้าจอนะครับอาจจะสังเกตเห็นยากนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นของตัวหน้าจอนี้นะครับผมก็ถ้ามันขึ้นงี้ก็แสดงว่า work แล้วนะครับผมสามารถใช้งานได้โอเคนะครับต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเอาฟังก์ชันตัวอย่างมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็จะเป็นโชว์ค่า IP address นะครับผมก็ซึ่งผมก็ได้ทำไว้แล้วนะครับผมก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับก็คือในส่วนของฟังก์ชันประกาศตัวนี้นะครับ adafruit _sd 1306 sd 1306 i square c แล้วก็ใส่128คูณ64 address ก็คือ 0x3c นะครับผมแต่อันนี้เนี่ยคือฟังก์ชันเนี้ยคือมันเจ๋งตรงที่ว่าเราสามารถที่จะโหลดฟอนต์อะไรมาก็ได้ในการทำงานนะครับซึ่งผมก็โหลดฟอนต์ของตัวนี้มานะเป็นภาษาไทยเราสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับสำหรับหน้าจอนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ภาษาไทยลงไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะใส่ที่หน้าจอแบบนี้เนี่ยสามารถแสดงภาษาไทยได้นะครับอันเนื่องมาจากว่าเขาได้ทำการแปลงนะพวกที่เป็น ตัวหนังสือหรือเป็นข้อความอะไรต่างๆนะครับให้เป็นรูปภาพนะครับผมอันนี้ก็ตามฟังก์ชันนี้ครับก็คือเป็น image นะครับตามขนาดของหน้าจอแล้วก็วาดภาพขึ้นมาแล้วก็แปลงในส่วนของตัว text นะก็คือเป็นตัวอักษรให้เป็นภาพแล้วก็สั่งแสดงที่หน้าจอนั่นเองนะครับอันนี้เป็นหลักการทำงานของตัวหน้าจอนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็กดรันขึ้นมานะครับนี่นะครับก็ผลลัพธ์ในการทำงานออกมาแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็ตามที่เขียนไว้ในตัวโปรแกรมในโค้ดนะครับผมก็ขึ้นคำว่าสวัสดีชาวโลกนะครับผมภาษาไทยแล้วก็คำว่า IP address นะครับผมก็พิมพ์เป็นภาษาไทยไว้ตามโค้ดเลยแล้วข้างล่างก็เป็นหมายเลข IP นะครับแต่โปรแกรมตัวโค้ดเนี่ยมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือถ้าเราเซตฟอนต์ภาษาไทยนะครับแต่เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมันจะขึ้นเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นภาษาไทยมันก็ขึ้นภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษก็เป็นสี่เหลี่ยมแต่ถ้าเลือกฟอนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษตัวภาษาไทยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเราจะต้องแยกกันนะครับว่าข้อความที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษจะกับตัวเลขอะไรเงี้ยจะต้องแยกฟอนต์กันนะครับไม่งั้นมันจะแสดงผลไม่ได้นะครับสำหรับโค้ดที่เป็นตัวอย่างตัวนี้นะครับอันนี้ที่ผมได้ลองมานะครับก็จะมีการทำงานประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเขานะครับผมก็ทำตัวหนังสือวิ่งนะครับก็หลักการทำงานแบบเดียวกันนะคือวาดเป็นภาพขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่เทคเข้าไปนะครับแต่นี้เนี่ยคือเขาทำเป็นตัวอย่างที่เป็นเขาเรียกว่าให้มันเคลื่อนไหวได้นะครับซึ่งก็จะค่อนข้างซับซ้อนนะครับก็คุณผู้ชมที่สนใจนะครับก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วกันนะครับผมก็หลักการทำงานมันก็จะมีประมาณนี้นะโอเคครับก็สำหรับในรายการคันที่โชว์นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าผู้ชมที่สนใจนะครับก็ลองไปเปิดดูกันได้นะครับพวกรายละเอียดต่างๆนะครับพวกคำสั่งอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็ผมจะลงรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็คนที่สนใจก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคราวหน้าครับผมสวัสดีครับ